สวัสดีครับผม นายจตุรพิษสอนหลงตำแหน่งพนักงานดับเพลิงอบตบางกลาง รับแจ้งเหตุว่างูเข้าบ้านของชาวบ้านนะครับ
แต่ละที่เราแจ้งว่างูเข้าบ้าน เขา จะไปแล้วแต่ของมาตรงนี้โอเคไปกันเถอะกูก่อนนะ เฮ้ยเดี๋ยววันเก็บอุปกรณ์ครับหงายโจ๊กเลยโอ้ยช่วยบอกมันที แต่ก็เข้ามาเข้าไป ไอ้มันไม่ได้เรียกให้บอกมันบอกว่ามันโดนนี้มันโดนอุปกรณ์นี้ แต่รู้ว่าเนี่ย โอ้ยลองดูหน่อย เออรู้สักที โอ้ยเห็นไหม มันมาแล้วไปทำแล้วพา มันมาแล้วเข้าไม่ไหวแล้ว ตับงูแล้วแกเพื่อนอ่ะมันเจ็บแล้ว
เพื่อนก็รีบขึ้นรถแล้วก็นั่ง แบบรีบนั่งไม่ได้ดูนั่งโดนตะขอเหล็กที่จะไปเกี่ยวกับงูทิ่มเขาติดรีบขับออกไปเลย เพื่อนก็เคาะ เคาะปึ้ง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 ก็นึกว่าให้รีบไป ก็รีบขับออกไปเลยพอจอดปุ๊บขาดเลยไปโรงพยาบาลแทน
ขอขอบคุณคุณจตุรพิษสอนหลง พนักงานดับเพลิงอบตบางกร่าง เจ้าของเรื่องตะขอเข้าก้น